วยเลย เออ แล้วก็ตอกบัตรออกแล้วก็หยุดสองมื้อ อยู่วันศุกร์กับอยู่วันเสาร์สองมื้อวันอาทิตย์ก็เดินทางไปสุรินทร์ อาทิตย์สุรินทร์ จันทร์สุรินทร์ อังคารบุรีรัมย์ วันพุธก็เดินทางกลับ กทม เดินทางกลับกรุงเทพมหานครจ้า กับโรงงาน โรงงานอยู่ไหน โรงงานก็อยู่อ้อมน้อย
ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แถวบ้านเขาเรียกกรุงเทพ โรงงานอยู่อ้อมน้อย อยู่อ้อมน้อยสมุทรสาคร อยู่ซอยเพชรเกษมร้อยยี่สิบสอง
ในการพิธีทรงจุดเทียน ทรงรับประนมดอกไม้วางบนพานประธาน
โรงงานเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน ยี่ห้อชัวร์เฟอร์นิเจอร์
ธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนสวดคาถาพระพุทธมหามณีรัตน
ยี่ห้อชัวร์เฟอร์นิเจอร์ค่ะ ขายยังแน่
กร
ขายสำนักงาน
เทียนเครื่องนมัสการ
ครัวเรือน
นั่งบูชา
งานโฮม
ฟ้าจุฬาโลก
โซฟา
เลิศลาภ
ตู้เซฟ ตู้เซฟน้อยตู้เซฟน้อย
แล้วทรงจุด
ตู้เซฟใหญ่มีขายหมด
ทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลา
เก้าอี้สำนักงานค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้า
แล้วก็รีไคลเนอร์ ตู้บาร์ เก้าอี้บาร์
การทองทิพย์ที่หน้า
โต๊ะบาร์ เก้าอี้บาร์มีหมด
จากนั้นเสด็จออก
ขายให้ร้านเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน
พระบรมราช
ในแต่ละจังหวัด
ภักดี
อยู่ศรีสะเกษกะ
รักษาราชการผู้อำนวยการกองพระราช
จตุรโชค
ทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม
เลี่ยงกวง
ทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าแล้วพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเจ้าอาวาสจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยตาม
พีเอส ตั้งเฮงโฮมเฟอร์นิเจอร์
ทรงพระราช
แล้วก็เซ็นเตอร์ศรีสะเกษ
หกพระอาราม ประกอบด้วยวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ในศรีสะเกษ
วัดบวรนิเวศวิหาร
อยู่ในเมืองหมด
เบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราช
แล้วก็ ลูกค้าตัวแทนจำหน่ายอุบลราชธานีก็จะเป็น
ราชมารามและวัดนิเวศ
ร้านตั้งทรงเสงนะคะ ตั้งทรงเสง
จังหวัด
สมัยใหม่
อยุธยา
แล้วก็ศรีอุปริสาร
แล้วทรงเทียนชนวนทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าทรงถือเทียนนั้นไว้
ศรี
แล้วเจ้าพนักงานสักการะ
อุปริสารเขามีสาขาเยอะดี
เทียนมาขอพระราชทาน
เขามีต้องสิบกว่าสาขา
สำหรับทรงถือเมื่อเวลาเสด็จพระราชดำเนินเวียนเทียนประทักษิณพระอุโบสถ
ชอบที่ไหน
โดยพระราชวงศ์และข้าราชการได้
ไปซื้อที่นั่นค่ะ บอกด้วยว่าชัวร์เฟอร์นิเจอร์
ขอพระราชทาน
อยากเมืองสินค้าชัวร์เฟอร์นิเจอร์ให้เมืองแน่จ้า
เมื่อเสร็จการต่อเทียนแล้ว
สินค้าของเราจะเป็นเกรดบน
ให้เจ้าพนักงาน
เจ็ดบน เกรดบนกลางขึ้นบนนะคะ
จากนั้นทรงกราบ
สินค้าดีคุณภาพ
ทรงนำสวด
สูง ราคาก็
ไตรจบ
สูง
ทรงรับโคมแล้วทรงพระดำเนิน
ตู้เหล็กก็ขายดีอยู่เด้
รอบพระอุโบสถสามรอบ
เป็นตู้เหล็กเป็นสำนักงาน
กับวันที่สิบห้า
สำนักงานเหล็กสำนักงานไม้ งานของเราเป็นไม้เกรดเอนะคะ
และปรินิพพาน
งานเมลามีนจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
อันนี้ไว้ฟังซื่อๆดอกว่า
ถือเป็นประเพณีสำคัญ
หันพอได้มักก็ไปซื้อได้ แนะนำตัวสินค้าไงงานครัวเรือนเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
ทรงเป็นพุทธมามกะ
ครุภัณฑ์โรงเรียน
อุปถัมภกทร บำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชามาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย
สินค้าฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือย บ่ซื้อจ้า
เมื่อเสด็จพระราชดำเนินวนรอบพระอุโบสถครบสามรอบแล้ว
มีเงินซื้อกินแต่ละมื้อก็พอละแม่นอยู่
เสด็จพักพระอุโบสถทรงโปรยดอกมะลิที่ธรรมสถาน
จักล่ะพัฒนาได้งบได้หยังมาเนาะ งบราชการ
จากนั้นทรงเทียนหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราช
สนใจสินค้าต้องชัวร์เฟอร์นิเจอร์เท่านั้นนะคะ โรงงานมาส่งเองถึงร้านค้าอันนี้
ทรงเปิด ธรรมาสน์
อันนี้ถ้าลูกค้าต้องการซื้อก็
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรง
ซื้อตัวแทนจำหน่ายได้ค่ะ อยู่จังหวัดใดมีหมดจ้า
เทียนด้วยทรงธรรมทรงศีล
สุรินทร์เหรอ ถ้าเป็นสุรินทร์ก็
จากนั้นพระเทพวชิระเมธาจารย์เจ้าอาวาสวัด
สุรินทร์เฟอร์นิเจอร์
สัตยารามถวาย
ร้านเน็ตเฟอร์นิเจอร์
และ พระธรรมเทศนาเรื่อง
นพเก้า
บูชากันเทศเสร็จแล้ว
ร้านการเฟอร์นิเจอร์สี่นิด
ทรงทำทักษิโณทกพระเทพวชิระเมธาจารย์ถวายอนุโมทนาเสร็จแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากัณฑ์เทศน์แด่พระราชาคณะที่ถวายเทศน์
ศิริลัส ร้านได้อีก พรเกษม
และทรงประเคนสบงถวายพระสงฆ์สี่รูปที่สวดรับอนุโมท
แล้วก็โฮมเฟอร์นิเจอร์
จากนั้นพระสงฆ์ถวายเทศน์
โฮมเฟอร์นิเจอร์ปราสาท แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็จะเป็น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ
ไอดีโฮมที่ อำเภอปราสาทนะคะ มีหลายอยู่เด้อ
ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ขอบอก มีเยอะอยู่
แล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนิน
มีเยอะ บุรีรัมย์ก็มี ในเมืองสตึก
โอกาสนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนที่มารอบละอองธุลีพระบาท
สตึกก็ร้านดีพร้อมเจ้าเดียวที่ไปสตึก บุรีรัมย์ก็โชว์รูมบุรีรัมย์บุรีรัมย์เฟอร์โชติช่วง
และนักท่องเที่ยวที่มากราบสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
โชติช่วง
ได้เวียนเทียนรอบพระอุโบสถพร้อมชมโคมตราและเทียนที่พุทธศาสนิกชนนำมาถวายเป็นพุทธบูชา
เต็งหนึ่ง นางรองก็จะมีฐานทองวิจิตรผ่านมาเจริญแล้วก็
ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช
เจริญสุข
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มีหลายค่ะ อยู่จังหวัดไหนอยากได้
เริ่มที่เวลายี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เฟอร์นิเจอร์ ไปซื้อเลย บอกว่าอันนั้นเซลล์ชัวร์แนะนำมาเด้อแม่ เซลล์ชัวร์แนะนำมาจ้า บอกเพิ่น เพิ่นบอกว่า